สวัสดีค่ะน้องเพ็ญเสดีไทยรถสวยนะพี่พี่คะ่ะวันนี้กลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะคะในส่วนของรถกระบะเข้าใหม่นะพี่พี่คะ่ะตอนนี้น้องเพ็ญอยู่ที่เสรีไทยสาขาสีแยกตาป่านนะวันนี้มีรถกระบะเข้าใหม่มาแนะนำนะคะเปรียบเทียบให้ดูนะถึง2ส,สีด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีขาวนะคะพี่พี่คะ่ะหรือว่าจะเป็นสีเทาดํานะเดี๋ยวจะพาชมนะทั้ง2ส,สีเลยนะคะเริ่มต้นที่ตัวสีขาวกันก่อนนะพี่พี่คะ่ะ สำหรับคันนี้นะคะน้องเป็นเต t ต้าริวแคป2.4เอ็นทรีเซ็ตอชชันปี2021นะค่าตัว399,000บาทนะมาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่านะพี่วีขานี่ดุดุเท่ๆแบบนี้เลยนะสภาพรถนะบอกเลยว่าใกล้เคียงกับป้ายแดงนะ99%เลยนะคะเพราะว่ารถของเรานะสภาพสวยมากๆนะพี่าิขาทั้งภายนอกภายในตัวรถเลยนะคะในส่วนของตัวยางก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะพี่วิขาทั้ง4เส้นเลยนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสีเส้นนะคะเป็นยางนะคะปี2023นะันยี่สิบนะบีบบิขานี่ยางใหม่ๆเลยนะคะสภาพสวยมากๆนะคะบีบบิขาสำหรับคันนี้นะน่าจะปี23สนะบีบีิขาสำหรับตัวยางนะคะแต่ว่ายางสภาพใหม่มากๆเลย23 24นะิน่าโอเค ยางสภาพใหม่มากๆนะพี่พี่ขามาพร้อมแม็กเดิมโรงงานนะคะตัวน็อตใดๆก็ไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะคะค้องก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะได้กระจกฟิล์มเดิมโรงงานของโตโยต้าได้เบ้ามือเป็นสีดําด้านนะคะพี่พี่ขาภายในได้แผงประตูสีดํามีในส่วนของช่องวางแก้วน้ําให้นะคะแล้วก็ได้ในส่วนของมือจับนะคะเป็นสีดาเงาแบบนี้เลยบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะคอนโซลด้านหน้ามีในส่วนของ ช่องเก็บของให้กว้างๆนะคะถึง2ช่องเลยภายในก็จะมีในส่วนของคู่มือนะคะคู่มือการใช้รถใดๆนะคะพี่ๆขาคู่มือการใช้งานใดๆก็ใส่ไว้ให้นะคะพี่ๆขาครบเลยเหมือนได้รถป้ายแดงไปแน่นอนนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้น้องมาพร้อมกับเบาะผ้านะพี่ๆขาด้านหน้าเป็นเบาะผ้าสีดํานะสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยส่วนด้านหลังนะามาพร้อมเบาะหนังนะคะ เบาะนั่งแล้วก็ด้านล่างนะคะมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกที่นั่งส่วนพนักพิงด้านหลังนะคะได้เป็นผ้านะพี่พี่ขาด้านหลังพี่พี่จะให้ผู้โดยสารนั่งนะคะก็ไม่เจ็บหลังแน่นอนนะคะหรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่วางของก็ได้นะคะเพราะว่าด้านหลังนะคะพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ,ะสามารถจุของเก็บของได้เยอะแน่นอนนี่เพดานตัวรถได้นะคะก็ไม่มียันไม่มีเจิมแน่นอน,นะคะรถสภาพใหม่มากๆนี่ใหม่มากๆพี่พี่ขา เดี๋ยวแกให้ดูนะในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากดูนะคะบอกแล้วว่ากล้าเปิดให้ดูทุกจุดเลยนี่เมดอาร์คเรียงสวยมากๆนะพี่ๆขามั่นใจได้เลยนะ,ะซื้อรถกับน้องเพลงนะคะ มาดูในส่วนของบั้นท้ายขอ,ของน้องกันบ้างนะสำหรับบั้นท้ายน้องก็จะมาพร้อมกับตัวกระจกละลายฝ้านะได้แม็กไลเนอร์สภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะพร้อมใช้งานใครที่มองหารถกระบะนะคะไว้ใช้สําหรับบรรทุกของนะคะไว้ใช้านาไปขายของรับซื้อของได้ไดนะคะก็แนะนําคันนี้เลยนะเพราะว่าน้องนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง6,000บาทเท่านั้นเองนะคะต่อเดือนนะคะใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอน ด้านหลังนะคะไฟท้ายไฟเบรคของน้องก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะด้านหลังมีกันชนหลังให้พร้อมเซ็นเซอร์การระยะถึง4จุดเลยนะคะพี่พี่ค่นี่บอกแล้วนะคะรถสภาพใหม่มากๆเดี๋ยวให้ดูนะคะในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับฝั่งคนขับเนาะน้องก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยแม่นวลาสาการนะพี่พี่ขาได้ไม่เพียงแมื่นนิดๆเองนี่ กระให้ดูไม่กันชัดๆเลยเลขไมแปดหมื่นสามพัี่สิีวิขาไม่น้อยมากๆนะสำหรับคันนี้นะแล้วก็ได้ในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงนะครับเปิดการ์ตูนให้เด็กๆดูได้นะคะรับรองว่าภาพชัดเสียงชัดแน่นอนแล้วก็ได้ในส่วนของตัว เกียร์แมนนวล6สปีดนะพี่ๆขาตกคอนโซลตรงกลางมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ําให้มีในส่วนของช่องเก็บของให้เรียบร้อยเลยนะสําหรับคันนี้นะสะภาพใหม่มากๆนะคะเพดานตัวรถไม่มียันไม่มีเจิมนะ,ะพี่ๆเหมือนได้รถใต้แดงไปเลยนะ,ะไดใ้ในราคาเพียง3 0 0 0 0นเก0 0 0บาทเท่านั้นเองนะ,ะผ่อนเริ่มต้น6 0พันนะคะสำหรับคันนี้นะ,คะใครสนใจนะ,ะก็ทักบ้านเขียวต้องเพลงมาได้นะคะ รถสวยมากๆนะได้ชมหน้าหมู่ตาเลยนะพร้อมยางใหม่ทั้งสเส้นนะพี่พี่ค่ะเสรดนิดี้นะคะฟรีดาวจัดเต็มได้เลยนะพี่พี่ค่ะจองรถวันนี้นะคะตัวเพียงแค่เอา900บาทพี่พี่ค่ะ้า0บาทนะคะจองรถ900บาทนี่จัดให้จุกๆเลยนะสำหรับใครที่อยากได้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวพาไปช่วงอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับ Toyota River Cap 2.4 Entry Set i d i t i o n นะคะคันนี้สีขาวพี่พี่ขาอ่าคันนี้สีเทาดำนะพี่พี่ขาเมื่อกี้สีขาวเนาะ <c oughs> คันนี้เป็นสีเทาดำนะพี่พี่ขาค่าตัว449,000บาทผ่อนเริ่มต้น7,000บานนะคะเป็นปี2022นะคันนี้น้องก็มาพร้อมกับตัว ชมหน้าหมูป่าเหมือนกันนะ,ะได้ไฟให,ไหม่ๆเงาๆแบบนี้เลยนะ,ะได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะบิขาสภาพรถนะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะนี่ใหม่ๆเลยเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสีเส้นด้วยนะคะคันนี้ก็ได้ในส่วนของยางแม็กซีดอย่างดีเลยนะ,ะได้ในส่วนของแม็กเดิมโรงงานได้ไฟเลี้ยติดกระจกนะบิขาได้กระจกเป็นสีดด้านนะคะนี่คันนี้สวยมากๆนะต้องไชอบสีนี้นะ พี่ๆคนอื่นไม่รู้นะแต่ว่าส่วนตัวแล้ว้องเป็นชอบสีนี้มากๆเลยเพราะว่าสีน้องสวยน้องสวยนะคะ <c oughs> สีสวยมากๆนะใช้งานไปนานๆก็คือสีไม่จืดไม่จางไม่เก่าแน่นอนนะคะ <c oughs> แล้วแต่คนชอบนะพี่ๆค่ะสีขาวก็สวยนะคะ <c oughs> มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้ในส่วนของแผงประตูสีดำนะคะพี่ๆค่ะด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะคอนโซลด้านหน้าเหมือนกันเลย มีช่องเก็บของให้ถึง2ช่องนะคะภายในก็จะเก็บในส่วนของเอกสารเกี่ยวกับตัวรถคู่มือต่างๆนะคะก็จะอยู่ด้านล่างนะ,ะพี่ๆสามารถเปิดดูเปิดชมได้เลยนะคะนี่เดันตัวรถก็สภาพใหม่ๆนะคะแผ่นบางแดดมีกระจกให้เรียบร้อยนะคะสําหรับสาวๆเนาะเบาข้างซ้ายนะคะเหมาะสําหรับสาวๆนะ,ะพี่ๆขนี่เบาสภาพใหม่มากๆนะคะได้ในส่วนของเบาะผ้านะ,ะดีเทลของเขาก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้เลย สภาพใหม่แล้วก็สวยมากๆนะคะพี่พี่ขาคันนี้เนาะเดี๋ยวแกะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์กันบ้างนะ,ะพี่พี่ขาแกะให้ดูทุกคันเลยเนี่เม็ดอาร์นะคะพี่พีขาเดิมๆโรงงานเลยนะคะไม่ลึกไม่ตื้นเนาะไม่มีร่องรอยการบุบใด,ดๆนะคะมั่นใจได้เลยพี่พี่ขาส่วนด้านหลังนะคะน้องก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีดําแบบนี้เลยนี่ หนาๆแน่นๆนะคะพนักพิงแขนเป็นพนักพิงหลังนะคะน้องจะได้เป็นผ้านะคะเผื่อให้ผู้โดยสารนั่งนาะก็จะได้ไม่ไดไ้ไม่ไม่เจ็บหลังกันนะ,ะพี่ๆค่ะมาดูในส่วนของบัานท้ายของน้องกันบ้างนะคะสำหรับบันท้ายนะาเนาก็จะได้ในส่วนของตัวกระจกละลายฝ้านะ,ะได้แม็กไลเนอร์สภาพใหม่ๆด้านหลังมีตัวสติ๊กเกอร์เซตอีดิชั่นนะ,ะติดให้ด้านหลังโดรถเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ไฟท้ายไฟเบ็กใดๆก็ใหม่มากๆนะคะไม่มีคราบเหลืองกันเลยนี่ฝั่งนี้ก็จะมีด้วยนะคะสหรับสติกเกอร์เซตอีดิชั่นนะวิวพี่ค่ะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยนะ,ะสภาพรถใหม่มากๆนี่ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะมาดูฝั่งคนขับเป็นบ้างเนาะก็จะได้ในส่วนของ ปุ่มไปิปิดกระจกนะคะฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะด้านล่างมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ําให้นะคะมาพร้อมกับโครมาัยแมนนวลสามก้านนะคะเหมือนกันเลยแล้วก็คันนี้พี่พ่ขาให้ดูเลขใหม่นี่ไม่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะไม่หกห0ื่นหพันกิโลพี่พ่จ๋ได้ในราคานี้นะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะไม่เพียงห0 0มื่นนิดๆน,นะคะได้ไม่เท่านี้เนาะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ,ะพี่พี่ขาราคานี้คือคุ้มค่าคุ้มราคาแน,น่นอนนะคะแล้วก็น้องยังได้ในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนกว้างๆแบบนี้ด้วยนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะแล้วก็ได้ในส่วนของเก์มแมนนวล6สปีดนะคะคอนโซนลตรงกลางก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของช่องวางแก้วน้ําให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่พี่ขา เป็นยังไงกันบ้างคะพี่พี่ขารถสวยถูกใจกันไม่เอ่ยชอบคันไหนนะคะอยากได้คันไหนก็สามารถแจ้งน้องเพลงได้นะพี่พี่สามารถติดต่อห่น้องเพลงด่วนได้นะคะที่เบอร์0ูนย์หกสองหนะคะหรือทักบ้านเขียวมาก็ได้นะคะบ้านเขียว idp ภาษาอังกนะคะพิมพ์เล็ก p. 0 6 2 264 1295นะคะพี่พี่ขาย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ idp ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ p. 0 6 2 2 6 4 1ส9 5สนะี่าพี่สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะรถสวยมากๆนะแน่นอนว่ารถสวยนะคะลงเพียรับประกันเลยนะไม่แท้ไม่เดิมสามารถตรวจเช็คได้นะคะส่วนพี่พีๆคนไหนนะคะเครดิตดีน้องเพลงจัดเต็มฟรีดาวให้แน่นอนนะ่ิี่ค่ะอยากได้คันไหน รีบแจ้งรีบจับรีบจองกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ต้ององขอตัวลาไปก่อนนะรีบีขาฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสถีย,ยรใรถสวยค่ะสวัสดีค่ะ